ต่อไปเป็นเฉลยตอนที่ 2 และตอนที่ 3 นะคะ เป็นแบบเติมคำและแบบแสดงวิธีทำค่ะ ข้อ 28 ถึงข้อ 30 นะคะ มาดูข้อ 28 นะคะ มีข้อมูลมาให้คือเป็นแผนภูมิรูปภาพ แสดงจำนวนของเล่นของเด็กชายโชคชัยรักเรียนนะคะ โดยกำหนดให้รูป1รูปแทนจำนวน2ชิ้นนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ จากข้อมูลจำนวนรถพ่วงรวมกับจำนวนหุ่นยนต์ มากกว่าจำนวนเครื่องบิน รวมกับจำนวนรถไถกี่ชิ้น ในข้อนี้นะคะ เราจะต้องหาจำนวนรถพ่วงรวมกับจำนวนหุ่นยนต์ และจำนวนเครื่องบินรวมกับจำนวนรถไถก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาลบกันค่ะ นักเรียนอย่าลืมดูกำหนดให้นะคะ กำหนดให้รูป1รูปแทนจำนวน2ชิ้น รถยนต์นะคะมี3รูป ก็จะเท่ากับ6ชิ้นนะคะ ส่วนเครื่องบินมี4รูปเท่ากับ8ชิ้น หุ่นยนต์มี7รูปนะคะ เท่ากับ14ชิ้น รถพ่วงนะคะมี2รูปเท่ากับ4ชิ้น รถไถมี3รูปเท่ากับ6ชิ้นนะคะ นำจำนวนรถพ่วงนะคะ รวมกับหุ่นยนต์นะคะ รถพ่วงมี4ชิ้น รวมกับหุ่นยนต์14ชิ้นนะคะ ได้เท่ากับ18ชิ้น ต่อไปนะคะ นำจำนวนเครื่องบินรวมกับรถไถ เครื่องบินมี8ชิ้น รถไถมี6ชิ้น รวมกันได้เป็น14ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ นำ18ลบ14ได้เท่ากับ4ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ4ชิ้น ต่อไปข้อ 29 นะคะ แม่ค้าขายไก่ทอดได้76ชิ้น ราคาชิ้นละ15บาท นำเงินไปซื้อน้ำมันพืช 435 บาท แม่ค้าเหลือเงินกี่บาท ในข้อนี้นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องหาก่อนว่า แม่ค้าขายไก่ทอด 76 ชิ้น ราคาชิ้นละ 15 บาท จะได้เงินกี่บาทนะคะ โดยใช้วิธีการคูณ เสร็จแล้วนำเงินไปซื้อน้ำมันพืชนะคะ 435 บาท แม่ค้าเหลือเงินกี่บาท ให้ใช้วิธีการลบนะคะ นำ 76 คูณ 15 นะคะ 5 คูณ 6 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 5 7 35 บวกอีก 3 เป็น 8 1 คูณ 6 ได้ 6 1 คูณ 7 ได้ 7 รวมกันเป็น 1,140 นะคะ ซึ่งก็คือจำนวนเงินที่แม่ค้าขายไก่ได้ ต่อไปนำไปซื้อน้ำมันพืช 435 นำ 1,140 ลบด้วย 435 นะคะ ในหลักหน่วย 0 ลบ 5 ไม่ได้นะคะ กระจายมาเป็น 10 ข้างหน้าเหลือ 3 นะคะ 10 ลบ 5 เหลือ 5 3 ลบ 3 เหลือ 0 11 ลบ 4 เหลือ 7 ดังนั้นแม่ค้าเหลือเงิน 705 บาท ต่อไปข้อ 30 นะคะ เป็นแบบแสดงวิธีทำค่ะ พ่อของมาลีทำสัญญาไปทำงานต่างประเทศเป็นเวลา 5 ปี ซึ่งในสัญญาระบุไว้ว่า ต้องทำงานครบกำหนดจึงจะกลับบ้านได้ แต่พ่อของมาลีทำงานมาแล้ว 2 ปี 8 เดือน พ่อของมาลีต้องใช้เวลาอีกกี่ปีกี่เดือน จึงจะได้กลับบ้านตามสัญญา ในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ พ่อจะต้องทำงานเป็นเวลา 5 ปีนะคะ โดยทำงานมาแล้ว 2 ปี 8 เดือน พ่อจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีกี่เดือน จึงจะได้กลับบ้านตามสัญญา เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการลบนะคะ มีหน่วย 2 หน่วยนะคะ คือปีกับเดือน นักเรียนเขียนหน่วยไว้ข้างบนนะคะ บรรทัดแรกนะคะ พ่อของมาลีทำสัญญาไปทำงานต่างประเทศ 5 ปี บรรทัดต่อไปนะคะ พ่อทำงานมาแล้ว 2 ปี 8 เดือน นำมาลบกันนะคะ บรรทัดที่ 3 ค่ะ พ่อต้องใช้เวลาอีก ในหน่วยเดือนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้างบนนะคะเป็น 0 0 ลบ 8 ไม่ได้นะคะ ต้องกระจาย 1 ปีมาให้นะคะ โดย 1 ปีมี 12 เดือน ก็จะได้เท่ากับ 12 เดือนนะคะ และในหน่วยปีก็จะลดลงเหลือ 4 ปี 12 ลบ 8 เหลือ 4 ในหน่วยปีนะคะ 4 ลบ 2 เหลือ 2 ดังนั้นพ่อต้องใช้เวลาอีก 2 ปี 4 เดือน จึงจะได้กลับบ้านตามสัญญานะคะ นำมาเขียนตอบอีกรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ